กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
แม่ถึงคราวเด็กปั้น
แม่ ศึกแห่งความเซอร์ไพรส์เรายังเดาไม่ออกว่าจะอะไรอะไรเนี่ยอะไรอะ
เอานี่เลยเด็กผมเด็กผม
เด็กปั้นเด็กปั้นครับ
อะไรอะไร บอกบอกบอก
ไม่ได้ขึ้นชก
วอล์กแล้วมึงจะหาเรื่อง
ตื่นเต้นครับ
วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงถามจริง
ครับ
กลัวไหมสมมติแข่งจริงจังเลยกลัวไหม
ผมมารายการเนี่ยนะผมแพ้ตลอดครั้งนี้ผมแพ้ไม่ได้อะผมแพ้ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยอะ
ขอให้ใจชนะ
ป๋าล็อกให้ผมเลย
ได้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 
ได้ครับขอบคุณครับป๋าครับตื่นเต้น
เลือกก่อนไม่ได้เพลงอะไรของคุณแจ๊คนะครับมีชุดเครื่องนอนซาตินมียาดมตราโป๊ยเซียนเอ็ดด้ารองเท้าลำลองแล้วก็เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคูคูเฟรชเลือกหนึ่งแผ่นป้ายครับอะไรดี
เอา ยาดมตาโป๊ยเซียนครับ
โป๊ยเซียนเออโอเค ยาดมตราโป๊ย เพลงของนีโน่เพลงนีโน่
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
มาดูฝั่งปอครับมีเพลงให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับเริ่มจากนมข้นหวานตราพาเลสเตาแก๊สลัคกี้เฟลมอัมพลฟู้ดและทิพรสครับ
ครับ
ผมชอบเตาแก๊สและคีเฟรมครับผม
ลัคกี้เฟลมครับ เพลงเสือ
ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น เฮ้ยที่เป็นกว่าจะไร้สักเท่าไหร่
เปิดเปิดหน้ากากพี่ก็ดูตาเป็นไง เน่เป็นไง
เดียนตาเป็นหมาคอกกี้เลยเดียนตาเป็นหมาคอกกี้เลย
เสือ
เอาเสือเสือเสือ
เสือ ขาย
อ่ะพบคนที่เหงาก่อนแล้วค่อยไปเสือนะแต่ตอนนี้พบกับแจ็คเฉลิมพลครับ
ครับผม
ความรู้สึกที่ได้มา cover เพลงคนขี้เหงาของพี่นีโน่นะครับก็รู้สึกเซ็งๆครับเพราะว่าจริงชอบพี่แบงค์วงแคสครับสไตล์คนขี้เหงาของผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมร้องเพราะกับต้นฉบับอยู่แล้วครับเพราะต้นฉบับเสียงแก่ไปครับ ผมเป็นแบบสไตล์แบบเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ที่ดนตรีใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแต่คนขี้เหงา เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคือก็เป็นไอดอลผมในเรื่องของการแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ได้เลียนแบบพี่นีโน่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นคนรักแฟนอะไรเงี้ยครับผม
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหาหรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่เคยสนใจเลยไม่มาเข้าคอ หรือจะรอให้ตายจากกัน กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลาหานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวข่าวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย ทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจ ตามเคย นานเลยกว่าจะหาย กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลาหานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวข่าวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย ทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจ ตามเคย นานเลยกว่าจะหาย กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลาหานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย ชิซุกะเธอโดนใจแอนแน่ ลิงตัวเดิมด้วยลิงตัวเดิมไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพลงคนขี้เหงาแล้ว
ก็ดีใจมาก ๆ ครับผมที่จะได้ cover เพลงของพี่ฮันนี่ ซึ่งมันเหมือนเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักทุกคนเคยได้ยิน แล้วพี่ฮันนี่เป็นภาพของความเซ็กซี่ เราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้โชว์เพลงนี้ครับผมเสือในเวอร์ชันของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีความแตกต่าง เพราะว่าเราอยากทำให้มันไม่เหมือนต้นฉบับ ก็จะทำดนตรีต่างๆเนี่ยให้มันมีความเหมือนเราเข้าไปอยู่ในแบบ Safari World จริง ๆ นะครับ จะมีดนตรีที่มันค่อนข้างแอฟริกัน ของพี่ฮันนี่จะเป็นเสือในเมืองของเราจะพาไปลุยป่ากันครับผมเราจะเป็นเสือที่ดุดันพร้อมล่าเหยื่อในวันนี้ครับ
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหลอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนความจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเสือ เห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยขยำใครเราเสือออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหลอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเสือ เห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยขยำใครเราเสือออกลายมาเลยออกลายให้เห็น เผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่ ออกลายมาเล ยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว yeah ออกลายมาเลยออกลายให้เห็น Yeah, yeah, yeah ออกลายมาเลยออกลายให้เห็น ออกลายมาเลย
โอ้ยตายตาย
เฮ้ย
โอ้ยมึงทำกันขนาดนี้เลยวะ
เฮ้ย ตอนแรกประทับใจเฉลิมพลของผมมาก
เอาไม่อยู่
วันแรกผมภูมิใจในลูกผมมากไอ้แจ็คแต่พอปอออกมาปั๊บปอเต้นขนาดนี้ไอ้แจ็คไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้มันเล่นคนละ
ไม่ใช่
ฮะ
มันเพลงคนละแนว
อ๋อเหรอ
คนละแนวคุณฮันนี่
ฟังแล้วเป็นไงของปอเป็นไง
เป็นไงฮะ ลีลาของน้องปอ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมฮะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวนะ
อะไรครับอะไรครับ
เป็นไงดูดูดูลูก
อะไรครับอะไรครับ
อยากจะรูปซิกแพค
โอ้โห
เผื่อด้วยเผื่อด้วยพี่
ทำได้เซ็กซี่ไหมทำได้เซ็กซี่ไหม
เปิดเปิดเปิด
นี่นะปอปอ
พามาให้อาเลยค่ะ
เดี๋ยว นี่
พามาให้อาเลยค่ะ
ปอ
มีไปแบ่งกันด้วย
นี่
ถ้าวันนี้นะเต้นแบบนี้โชว์แบบนี้นะ
ทำไมฮะ
แล้วใส่บิกินี่นะ
โอ้โห
มึงไปซอยสองเลย
เฮ้ยคุณนีโน่แล้วไงเขาโชว์โชว์เขาเป็นไง
คุณคุณคุณบอกของลูกคุณของลูกคุณหน่อย
เสียงเขาขึ้นมาตอนแรกช้าก่อนนะเว้ย
ชอบมากไม่มีคำอธิบายนอกจากคำว่าแอดด้า
เสียงหล่อนะ
แล้วพูดแล้วมองหน้าด้วยอ่ะแล้วมองหน้าด้วยอ่ะ
แอดด้า
เออ
โหไอประทับใจโชว์แจ็คมากนะครับ
อ่านี่นี่นี่
นี่จากใจเลยนะ
นี่
คือรู้แหละว่าแจ็คชอบร้องเพลงแต่ไม่คิดว่าแจ็คจะร้องเพลงดีมากขนาดนี้อ่ะ
ครับ เออ
เสียอย่างเดียวเลยอ่ะสมาธิเขาไปอยู่กับแดนเซอร์เท่านั้นเองอ่ะ
คือ เขาเป็นโชว์ประกอบไงคุณ
โชว์โชว์
โอ้เป็นโชว์เป็นโชว์
ชิซุกะมาไง
ชิซุกะมาใจแอนไม่ไหวใจแอนไม่ไหว
อ๋อ แต่ว่าปอเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเขาเป็นนักร้องระดับ professional จริงๆตอนแรกดูโชว์แจ็คเนี่ยนะคิดในใจเลยนะโอ้โหปอ
ครับครับ เสร็จแน่
ปอเสร็จแน่ผลปรากฏ เออว่ะเราอาจจะต้องกลับบ้านนะแจ็คนะ ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกว่าเขาโชว์ดีมากแต่เราไม่ได้รู้สึกว้าวเหมือนเรารู้สึกว้าวกับแจ็คนะ
อ่า
ผมซ้อมน้อยเลยครับเพราะเพลงต้นแบบผมไม่อยากฟังเยอะฟังรอบเดียวพี่แล้วซ้อม
อ่า อ่ะทำไมอ่ะ
ผมนึกว่าพี่แบงค์วงแคน
พี่ไอครับเชิญครับ
คือพอประกบคู่แจ็คกับปอแล้วเนี่ยถ้าเป็นมวยเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหน่าจะสู้กันไม่ได้คิดไม่ออกว่าแจ็คจะออกอาวุธยังไงสู้กับปอพอแจ็คได้โชว์โอ้โหเอาความน่ารักความ
นี่
กุ๊กกิ๊กเข้ามาสู้
นี่ไงนี่
แต่พอปอออกมาสิครับ
ครับ
ปอขยี้ไปโอ้โหดูแววตาแล้วเป็นเสือที่ดุดันมากต้องยกไว้ก็เป็นมืออาชีพ
ครับ
แต่ว่าชื่นชมแจ็คมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเอวสู้ปอได้เลย
นี่
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่นี่นี่
นะครับถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่ก็เลือกแจ็ค
แล้วครับ
เลือกที่หลังเลือกที่หลัง
ผม
อย่าสิเด็กกำลังมีกำลังใจเด็กกำลังพองฟูเลย ว่าไงครับคุณแม่
อ่าเอาเป็นปอก่อนแล้วกันนะปอแม่อยากจะบอกว่าวันนี้หนูทำการบ้านมาหนักมากเลยใช่ไหมลูกเพราะมันแบบดูเป็นแบบเป็นบรอดเวย์ดูเป็นโชว์ดูเป็นแบบฮอลลีวูดมากเลยลูก
ไหลลื่นเลยว่างั้น
เออมันดูอลังอ่ะแบบถ้าเกิดแม่ต้องเสียบัตรมาซื้อแบบมาดูนะแม่แม่เต็มใจเลยนะบัตรแพงแค่ไหนแม่ก็จะแบบสู้ตบตีเอาให้ได้เอาให้หน้าสุดอ่ะให้ใกล้ชิดปอให้มากที่สุดเลย
ฟังนักร้องคุณ
ใช่แบบประมาณแบบคว้ามือปอได้ประมาณนั้นเลยทุกอย่างวันนี้แบบมันดู perfect อลังการเป็นฮอลลีวูดมากเลยส่วนของแจ็คนะลูกนะการร้องโอเคลีลาใช้ได้อารมณ์เพลงก็อืมโอเคค่ะ
เด็กเขารอฟังอยู่คอมเมนต์เขาจะไปพัฒนาตัวคุณ
เสือเร็วเต้นเสือบ้านแม่ด้วยนะสนิทกับพ่อนุ้ยด้วยอ่ะไม่แม่ไม่คอมเมนต์ผมไม่ดีอ่ะ
แม่ว่าลูกไม่ดีสักอย่างไหมอ่ะฟังใหม่การร้องโอเคลีลาใช้ได้อารมณ์เพลงก็โอเค
มึงน้อยไปไหม
น้อยไป
คนลุกเคยคนลุกไปเขายังไม่ทัน
แจ็คฟังอาแจ็คเริ่มต้นได้ดีมาก ขึ้นต้นแบบมาทำแบบช้าๆควรจะจบแค่นั้นควรจะจบแค่นั้น อาล้อเล่น
อ่าล้อเล่นเขาล้อเล่นเขาล้อเล่น
ที่แจ็คร้องเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากอย่าลืมว่าปอเขาเคยอยู่บ้าน เอ เอฟ แต่แจ็คเคยอยู่แค่บ้านเมตตา
ไม่เคยเขานั่งรถผ่านเขาไม่เคยอยู่นั้น
คือจะบอกแจ็คว่าการที่ร้องมาสักครู่เนี่ยมันเซอร์ไพรส์ มากๆเคยได้ยินไหมเซอร์ไพรส์ซื้อผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอใส่ใจ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ยังไม่หยุด มองยังไม่หยุด
ท้องผิดแต่เด็กแต่จริงชอบแจ็คทำวันนี้ถือว่าดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นในการร้องเพลงของแจ็คมา
โอ้โห
จงภูมิใจไว้ส่วนปอไม่ต้องพูดถึงดูเพลิน
ชอบโชว์เขา
โอ้โหป๋าจะบ้าเหรอไปดูเสียตังค์ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย คือดีดีดีมากอ่ะคือรู้สึกว่าเออมาแล้วก็เต็มที่เลยให้เราดูโชว์แล้วแบบ happy
ไม่ได้แหละว่างั้นโอเคขอบคุณมาก
แจ็คเซอร์ไพรส์จริงๆครับ
นี่นี่
ขึ้นมาเพราะทีเดียวเลยรู้สึกว่าดนตรีเหมาะกับเพลง
ครับ
แล้วเขาก็ดูน่ารักมันมาเสียตรงที่มัน
ทำไม
คือถ้าใจแอนทำในการ์ตูนอ่ะรู้สึกถึงความน่ารักแบบโหดๆแต่พอแจ็คทำมันไม่รู้สึก
หน้าหื่นไหมๆหน้าหื่นหน้าหื่น
มันแบบหื่น ตรงนั้นนิดเดียวพอเราไปเล่นให้รู้สึกว่ามันหื่นมันอาจจะนอกออกนอกบทไป
อ่า
อะไรมันอะอะไร
อะไรครับเสียใจร้องไห้ครับ
นี่ลูกผมดูนี่สงสารมัน
ผมบอกแล้วไงซ้อมไม่เยอะเพลงพ่อ เขาพาผมไปร้องเพลงที่คาราโอเกะขอนแก่นครับ
เหรอ
ครับ
เหรอ
มึงจะเอาเทปวงจรปิดไหมกูมีอยู่
มึงอย่าพูดมากกูมาเผยแพร่มึงอะไรเลยนะ
ปอ
ส่วนปอเนี่ยโชว์ดีลีลาดีอะไรดีแต่เรื่องร้องผมกลับรู้สึกว่าก็ไม่เซอร์ไพรส์อะไร เพราะว่าเขาร้องได้ดีอยู่แล้ว ถ้าจะดีต้องดีต้องดีกว่านี้ ต้องดีกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวผมผมว่าดีไปคนละอย่างเสียไปคนละอย่าง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาลูกแต่เป็นโชว์ที่ดีทั้งคู่แต่ใครจะเป็นผู้ชนะคะแนนจะเป็นอย่างไรกรรมการจะมีความสัมพันธ์กับผู้เข้าแข่งขันขนาดไหน มันจะเห็นเลยว่าใครรักใครไม่รักใครช่วงหน้าครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
โอเคเดี๋ยวดูคะแนน
กันนะครับวัดกันไปเลยใคร cover ได้ถูกใจกรรมการกว่ากัน
ใช่
ชอบมาก
เสียงหล่อนะ
ไม่มีคำอธิบายนอกจากคำว่าแอดด้า
กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลาหานาที
หูไอประทับใจโชว์แจ็คมากนะครับ
นี่
นี่จากใจเลยนะ
พอแจ็คได้โชว์โอ้โหเอาความน่ารักความกุ๊กกิ๊กเข้ามาสู้
ที่แจ็คร้องเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากอย่าลืมว่าปอเขาเคยอยู่บ้าน เอ เอฟ แต่แจ็คเคยอยู่แค่บ้านเมตตา
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวข่าวถามถึงกันไม่มี บ้างเลย
คือถ้าใจแอนทำในการ์ตูนน่ะรู้สึกถึงความน่ารักแบบโหดๆแต่พอแจ็คทำมันแบบหื่นๆ
นานเลยกว่าจะหาย
สุดยอดเลยอ่ะอยากจะรูปซิกแพค
ลายมาเลยออกลายให้เห็น เผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็น เผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
ปอเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเขาเป็นนักร้องระดับ professional จริงๆ
ดูเพลินไปดูเสียตังค์ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
ออกลายมาเลยออกลายให้เห็น
มันดูอลังอ่ะแบบถ้าเกิดแม่ต้องเสียบัตรมาซื้อบัตรแพงแค่ไหนแม่ก็จะแบบสู้ตบตีเอาให้ได้เอาให้หน้าสุดอ่ะ
ถ้าส่วนตัวผมผมว่าดีไปคนละอย่างเสียไปคนละอย่าง
ออกลายมาเลย
คะแนนทั้งสองท่านคือ โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบสี่ต่อเก้าร้อยแปดสิบห้านะครับ
ผู้ชนะคือ
ปอนนบครับ
แชมป์ cover ประจำสัปดาห์ปออันนบ
เอาอีกแล้วเอาอีกมันจะดราม่าไปไหนเนี่ย แจ็ค แจ็ค
มีอะไรอยากจะกล่าวกับคณะกรรมการไหมครับ
อ่ะพูดพูด
กลายเป็นเด็กเก็บกดไปเลยครับ
คุณเหรอ
ครับ
เพื่อเหรอ
มันเหมือนกับ แพ้ตลอดเลยครับไม่เคยชนะเลย
ชีวิตแพ้
ใช่ครับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงชอบผู้หญิงคนไหนตอนนี้
ซื้อกินครับซื้อกินครับ ชนะเรื่องเดียว ชนะเรื่องเดียวจบเลยไม่ต้องจีบเลย
ขอบคุณน้องแจ็คมากนะครับขอบคุณน้องปอด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมากเลยสนุกมาก
ขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเราวันนี้นะครับนีโน่เมทนีบุรณศิริและฮันนี่ภัสสรบุญเกียรติครับ
รักใคร ปลื้มใครอยากให้มาแข่ง cover อีกรอบกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้กำลังใจในทาง Facebook slash กิ๊กดู๋ได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าฮากับเงาเสียงใต้อรไทย
ตอนนี้คือบ่ รักษา
เราจะมีผู้แข่งขันที่มาใหม่สามคนด้วยกัน
สามคนแข่งกันให้เสร็จเหลือคนเดียวไปเจอแชมป์
แชมป์คนนี้แชมป์สี่สมัยแล้ว
แต่ก็เห็นใจน้องพิมพ์นะคะ
ครับครับ
ทุกคนต้องคาดหวังขนาดเพลงเปิดตัวไงยิ่งใหญ่ตั้งแต่เราแบบเปิดตัวรับแชมป์มา
ไปจริงๆเราควรจะเปิดเล็กๆขอเชิญพบกับแชมป์สี่สมัยพิมพ์ธมนวัน
และจะเดินออกมาเลยมันจะได้ไม่กดดัน
นอกจากไม่กดดันแล้วมันไม่ส่งเสริมเลย เคยไปแอบชอบผู้ชายไหม
เคยค่ะ
สเปคเธอเป็นไงเธอ
เนี่ยเนี่ยพี่หมวกแดงเนี่ยค่ะ
นี่โอ้โห บอกตามตรงนะถ้าตั้งด่านนึกตรวจคนแรก
และลุ้นกับคนดังชิงชนะเลิศ cover เพลงต่ายอรไทยกิฟซิลินาถ
สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
อ๊อฟสุพนัท
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป
ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง